มนุษย์มีความรักให้กับสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือสัตว์เลี้ยง การแสดงออกในความรักเป็นสิ่งดี ในธรรมชาติ สัตว์ที่มีความรักหรือยึดมั่นในคู่ของตน และความสามัคคีในฝูง จะมีสัตว์อะไรบ้าง ไปดูกัน
ทำไมหมาป่าสีเทาถึงถูกยกให้เป็นสัตว์ที่มีมุมความรักชัดมาก พูดตรงๆเลย หมาป่าไม่ใช่สัตว์โหดไร้หัวใจ พวกมันมีระบบครอบครัวที่แข็งแรงมาก คู่ชีวิตระยะยาว ตัวผู้และตัวเมียหลักของฝูงมักจับคู่กันหลายปี ทำหน้าที่เหมือนพ่อแม่ของทั้งฝูง นี่ไม่ใช่แค่ผสมพันธุ์แล้วแยกกัน แต่คือการสร้างทีมระยะยาว เลี้ยงลูกแบบทีมเวิร์ก ลูกหมาป่าเกิดมาตาบอดและอ่อนแอ ทั้งพ่อแม่และสมาชิกในฝูงช่วยกันเลี้ยง มีการสำรอกอาหารให้ลูกกิน นี่คือระบบสังคม ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณเดียวๆ ปกป้องกันและกัน ถ้าสมาชิกบาดเจ็บ ฝูงจะชะลอความเร็ว หมาป่าจะหอนเรียกกันเมื่อพลัดหลง เสียงหอนไม่ได้มีแค่ความน่ากลัว แต่มันคือการสื่อสารของครอบครัว หมาป่าสีเทาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงสุนัขแคนิดาที่มีระบบสังคมซับซ้อนและมั่นคงที่สุดชนิดหนึ่งในสัตว์ผู้ล่า โครงสร้างพื้นฐานของฝูงมักประกอบด้วย คู่ผสมพันธุ์หลัก และลูกจากหลายช่วงวัย ซึ่งสะท้อนรูปแบบครอบครัวมากกว่าการรวมกลุ่มชั่วคราว ระบบคู่ผสมพันธุ์ โดยทั่วไปหมาป่าสีเทามีแนวโน้มจับคู่ระยะยาว คู่หลักจะเป็นศูนย์กลางของการสืบพันธุ์ในฝูง ความมั่นคงของคู่สัมพันธ์ช่วยลดความขัดแย้งภายใน และเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงดูลูกอ่อน ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญต่อความอยู่รอดของประชากร การเลี้ยงลูกแบบร่วมมือ ลูกหมาป่าเกิดมาในสภาพพึ่งพิงสูง ตาบอดในช่วงแรก และต้องการการดูแลต่อเนื่องหลายสัปดาห์ นอกจากพ่อแม่แล้ว สมาชิกวัยรุ่นในฝูง มักมีบทบาทเป็นผู้ช่วยเลี้ยงลูก Alloparental Care เช่น เฝ้าโพรง เล่นกระตุ้นพัฒนาการ และนำอาหารกลับมาแบ่งปัน พฤติกรรมการสำรอกอาหารให้ลูกอ่อน เป็นนกลไกถ่ายทอดพลังงานที่เพิ่มโอกาสรอดชีวิต ความร่วมมือในการล่า การล่าของหมาป่าเป็นกระบวนการเชิงกลยุทธ์ อาศัยการประสานงานเพื่อลดต้นทุนพลังงานและความเสี่ยงบาดเจ็บ ความสำเร็จในการล่ามีความสัมพันธ์โดยตรงกับความเหนียวแน่นของฝูง ซึ่งเชื่อมโยงกลับไปยังเสถียรภาพของความสัมพันธ์ภายในกลุ่ม การสื่อสารและความผูกพัน เสียงหอน การใช้ท่าทางลำตัว และการสัมผัสจมูก เป็นรูปแบบการสื่อสารที่ช่วยรักษาความเป็นหนึ่งเดียวของฝูง ทั้งเพื่อกำหนดอาณาเขต และยืนยันความผูกพันทางสังคม
ในมุมวิชาการ ความรักของหมาป่าไม่ได้หมายถึงอารมณ์โรแมนติกแบบมนุษย์ แต่สะท้อนผ่านพฤติกรรมที่เพิ่มความสำเร็จในการสืบพันธุ์และการอยู่รอด ได้แก่ ความภักดีต่อคู่ ความร่วมมือในการเลี้ยงลูก และการประสานงานระดับสูงในฝูง ความแข็งแกร่งของหมาป่าสีเทา จึงไม่ได้อยู่ที่เขี้ยวหรือความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่โครงสร้างครอบครัวที่มั่นคง และการไม่ทอดทิ้งกันในระบบสังคมของพวกมัน
และอีกหนึ่งสัตว์ที่มีการแสดงออกด้านความรัก คือ เพนกวินจักรพรรดิ ความรักที่พิสูจน์ด้วยอุณหภูมิติดลบ ในทวีปที่หนาวที่สุดในโลก แอนตาร์กติกา อุณหภูมิลดต่ำได้ถึงประมาณลบสี่สิบองศาเซลเซียส ลมแรงเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่นั่นเพนกวินจักรพรรดิกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังวางไข่ตัวเมียจะส่งไข่ให้ตัวผู้จากนั้นออกเดินทางไกลหลายสิบกิโลเมตรสู่ทะเล เพื่อหาอาหารสะสมพลังงาน และหน้าที่สำคัญที่สุดตกอยู่กับตัวผู้ พวกมันจะวางไข่ไว้บนเท้า คลุมด้วยแผ่นหนังหน้าท้องที่เรียกว่า brood pouch เพื่อรักษาอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มันยืนอยู่แบบนั้นนานกว่า สอง เดือน แทบไม่กินอะไรเลย อาศัยพลังงานจากไขมันสะสม ระหว่างนั้นเพนกวินตัวผู้จะรวมกลุ่มกันเป็นวงแน่น เรียกว่า huddle ผลัดกันยืนรับลมด้านนอก เพื่อให้ตัวที่อยู่ด้านในอบอุ่นขึ้น นี่คือระบบความร่วมมือขั้นสูงที่ลดการสูญเสียพลังงานของทั้งกลุ่ม เมื่อไข่ฟักเป็นลูก แม่เพนกวินจะกลับมาพอดี พร้อมอาหารจากทะเล จากนั้นพ่อจึงออกไปหาอาหารบ้าง ทั้งคู่ผลัดเวรเลี้ยงลูกอย่างเป็นระบบ แม่นยำและต่อเนื่อง ในเชิงชีววิทยา พฤติกรรมนี้เพิ่มโอกาสรอดของลูกอย่างมาก ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ดังนั้น ความรักของเพนกวินจักรพรรดิไม่ใช่เพียงภาพน่ารักในสารคดี แต่มันคือ ความอดทน ความเสียสละ ความร่วมมือที่แม่นยำ และในโลกที่อุณหภูมิติดลบ ความอบอุ่นที่แท้จริง ไม่ได้มาจากแสงอาทิตย์ แต่มาจากการไม่ทิ้งกัน